เดี๋ยวข่าวว่าสองไงสองไงไงคู่เอาแล้วพี่น้องไงคู่
นี
นี่
มาพี่
สวยงามมาก
นี
เปิดไงคู่กบแฝดสยามครับพี่น้อง นี่
่
เห็นแล้ว
ฉันจะจับแล้ว
ว่าจะเอาหมาวคู่หน่อยนี่หมาวเดียว่ก็เอา
นี กบใหญ่
เดี๋ยวจับเลยเด้ออุ้ย หนังหยาบหนังหยาบตัวนี้โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
โอ้
ย
ย
ปาติโท
นี่
อีกแล้วโอ้ย
ใส่ไป
เต็มๆเลยตัวนี้
สุดยอดค่ะ
ใหญ่แบบบดจกตาครับพี่น้อง
เอาจับ
นี่จับ โอ้
โอ
ปาดที่ออ้ก
ย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้ก็พาลงท่าฮะ
หนูลงทง
<laughs> หากบคือเก่าละค่ะ
ขันลงท่านั่นเรือ
มา ลงมาแล้วก็พอละค่ะโพด
ครับสวัสดีครับ มาลงมาเลยพ่อเลยครับมือนี้
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แน่เด้อค่ะ
ไหน
มาแล้วก็พอแล้วครบหมอบ
ไหน นั่นนะเอา นี่ครับตัวแรกของเราครับ
เฮ้ยคือบ่โฟกัสละก็ คือเป็นมัวมัว เอาพี่น้องกล่องเอ้ยเพื่อสิมาได้เนาะ
เอาเอ้ย ยันเดี๋ยวผาดทิมอยู่
โอ้จะว่าอีหยังนี
แต่จากตัวไหนเถื่อวุ้
่
ยเอางามๆครับตัวแรกแข่งมัน
ดำปีปี
มื้อนี้เสาร์วันที่เท่าไหร่นี่
เอามื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่6บ่
วันที่6บ่แม่นครับวันที่6วันที่6มกราครับ
2567ลุ้นกัน มาแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งแต้มครับ เอาแต้มสองสิแมนบ่ครับ
โอ้
แกมึงว่าหูเป๊ะๆลงไปไหม แมนบ่
บ่แม่น
ฮะ
แม่น บ่แม่นหูกระปู
บ่ หูเป๊ะเลย
โอ้ปูอุ้ยหอยกบ
กบยังว่านั่นเว้ย
มันบ่มีกบ
หักบ่อยู่
กบออกแล้ว
กบออกนั่นเห็นบ่แมนยังว่า
โอ้
เพราะว่าปากมันเปิดไหม
ออกไปอยู่หม้องใดล่ะ
บ่รู้
อยู่ไกลๆกัน
ตัวนี้บ่ออกตัวนี้บ่ออก
อยู่ไกลๆกันกับหม่องสาวกรรณิกาเอา
นี่ ง่ายเลยนี่ บ่ดังดอกดินมัน
เดี๋ยวนะ มันบ่สัตว์เดี๋ยว
นะ นี่
เห็นบ่
อยู่
โอ้เดี๋ยวตีกิ่งนะ
ดิน นั่น
ได้แล้วพี่น้องเอาจับเลย ส่งคือสิเต้นไหม
ถอย เมียน อวยเหลียวอวยอีกอยู่ นี
น่ี่แต้มสองมาแล้วค่ะ
สองมาแล้วของแท้ครับพี่น้อง
<laughs> มัน
โอ้ยหอยปังก็มีเนาะ
เออข่อยเอาใส่คู่หยัง
ใส่เลย นี่ครับพี่น้องหอยปัง
หอยปังเออหอยปังเนี่ย
นี่หอยปังดากเพื่อจิกดแหลมๆแมน
ดากสีแหลม อันดากเนาะ นี่
แต่ว่าสิมีบ่เห็นหัวหนึ่งแล้ว
มีหน่วยเดียวหนึ่ง
แมน
หายากค่ะ ห้อย
นี่ห้อยมาไงนี่ห้อย
จะสิอยู่บ่อยู่เด้อ
สิอยู่บ่อยู่ โอ้ยบ่อยู่
ออกทีเนาะ
เออกำลังหาหมองลง นี่ห้อยตีน
พอแล้ว
อยู่นี่
ง่ายไปพุ่น
แม่นบ่อยู่บ่แท้เลยเนาะ
กะสิแท้ตัว <laughs> ให้เบิ่งมันมืดโอ้ย
นี่ห้อยอะ ห้อยเหลืองคักเลย
เป็นเงยน้ำกล่องดิ
อยู่บ่
อยู่นั่นดิ
บ่เหลือ อู้นี่
จ๊ะเอ นี่
เอา
เดี๋ยวอวยก่อน จับเลย
เดี๋ยว นี่
นี
มื้อนั้นเป็นหยังจังบ่ลงอีก่ แล้ว
<laughs> 3 ตัวครับ
เอ๊ะเมาอีกแล้วมื้อนี้ เมานี่เป็นภาษาไอ้
<laughs> ภาษาอุดไอ้ทางกาฬสินธุ์บ่
ทางจังไอ้หยัง กาฬสินธุ์ แม่นครับ
มาเอาไปว่าใหญ่เพิ่นว่า
แม่นก็เลย เอามาเว้าเบิ่ง
ก็เลยเว้าเล่นซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่นเอามาเว้าเบิ่งซื่อๆ นี่ง่ายมาผีเฉยเลยเนาะ
โอ้หมานหมานหมาน3แต้มแล้วค่ะมื้อนี้
มองจอดรถได้ทางดำนี่
มองจอดรถในทางดำ
เป็นหยังจังบ่ลง
โอ้ย
เฮ้ย
ย่างกายไปเสย
เมียน นี่นะครับ ท่านบ่เว้า ให้ม่วนก็หาไปก็ซีเรียสไปบ่อันนี้นะครับ อากาศแห้งร้อน หาไปม่วนไปครับ
ไม่เห็น
นะ
ไม่เจอ
เอา ฉันเจอสองแล้วนะ <laughs>
แล้วจะเปิดหัวให้ยัง
นี่นะครับเตือที่พอแต่ละโต ขันมือหมานแน่กับเจ้เดียวกับหา6โต10โตก็มี
เจอแล้ว
ฮะ นะ
เออ
เน่า
ต่ออีหลี
อุ้ยเว้าอีหลีพ่ออีหลีครับไถปากอยู่ทางไหน
นี่ทางนั้นละมาเลย
นะ เอาแล้วพี่น้องนั่นเห็นบอกว่าพระท่านสุดคำอยู่ อุ้ยนี่ห้อยลิ้นครับเลยเนาะ
เดี๋ยวมา
นั่นเด้นี่ อุ้ยตัวนี้เมาแห้งพี่น้อง
<laughs>
แต่ทั้งหน้าทั้งหน้าโอ้
มันผ่านจ้า
นั่นแหละทั้งปาก มาแล้วมาแล้วเฮ้า
นี่ แต้มสีมาลั่ว
นี่ เอาเลยจ้ะ นี่แต้มสีมารัว เอี้ย วันนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเมื่อก่อนเป็นหยังจะบ่ลงมือวันผ่าน
โอ้ย
จอดรถไว้นี่เอง <laughs> เนาะปีซี่เพิ่นก็บอกว่ามันวันพระ
เป็นวันพระอีหลี
ก็เลยเพิ่นบ่ให้เนาะครับเอาไปหอนเฮือนเพิ่นก็หาย
ตัวเดียวก็หาย
ตัวเดียวหายครับ
เดี๋ยว
ก็ถือว่า
แต้ม
ทำบุญไปนำเนาะ <laughs>
ไรเกิล
ปล่อยกบ <laughs> เอามือนี้เขาก็สี่แต้มแล้วครับ มาแบบเร็วๆเลย เอาเดี๋ยวข่าวว่าสองไงสองไงไงครูเอาแล้วพี่น้องไงครู
นี่
เฮ้ยอุ้ยแมนอีหลีครับ
ไงคู่จ้า
ว้าวแมนอีหลีแมนอีหลี เดี๋ยว โอ้เฮ้ย นะ
<laughs> โอ้
เอาเลย
เอาเลยเด้อ
เปิด นั่นแน่พี่น้อง
อุ้ย
เว้ย
ตัวนี้เลิก
เอา
เจ้าบ้างทั้งคุณจ้ะนะ
บางผุนได้ทั้งผีบ่เห็นที่ล่ะ
มันเห็นบ่บัดนี้บ่เห็น ก่อยสิไปก่อน
เห็น
เห็นกบบ่
เห็นแล้วเนาะ นั่นดิ เห็น
เออมา
ในหลุมมันบังอยู่
เร็วๆติล่ะ กดให้มันโฟกัสเออ
เอา โฟกัสแล้วเอาจับเลย
โอเคฉันจับเลยนะ
จับเลย
นี
นี่่
มาพี่
เฮ้ย เอาคู่
มาสิจับไปเลย
ไปสิ นี่ครับง่ายคู่
บังแดดเยอะไปทางไหน
ฮะ เอา
เออ
จะเอ๊ะ
ที่กล่องมันก็
โอ้ย
นี่
มือพี่หนองมาคือพอพาเราลง
จักพกันยางไก่ไปเหี่ยว
เมียน
นี่
ปาก
ลืมงานนี้ไปเลย
บ่ทันเห็นปาก นั่นละ โอ้ยสวยงามแฮงเอาเลย
เห็นยัง
สวยงามมาก
นี
เปิดไงครูกบ่แฝดสยามครับพี่น้อง นี่
อันนี้
แก้ว นี่ครับ ชีวิต ลูกอีสานครับพี่น้องหากินหาอยาก หาอยู่หากิน บ่หาก็บ่ได้กินครับ โอ้ยหมานจักเต็มแล้วเฮ้ย
หกแล้วจ้ะ
หกแล้วครับพี่น้อง
แม่นบ่หกเนาะ
แมน
เจ้าพ่อเท่าไหร่
สาม
ข่อยพ่อสามคือกัน
แมนหกแล้วครับ นี่
โอ้บ่ข่อยพ่อสี่ตัว
นะ
เออ
แมนบ่
กับตัวนี้คู่เด้ข่อยก็พ่อ้ตัวแรกตัวสองหม่องนั้นเจ็ดแล้วโอ้
โอ เออแมน เจ็ดแล้วพี่น้อง
เจ็ดแล้ว หนึ่งสองสาม
ขอเสียงนะครับ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวค่ะ
น่า หมานแล้ว โอเคครับวันนี้ สุดยอด
มาเร็วและมารัว
ฝันดีบ่เมื่อคืน
โอ้
คอยฝันมาได้กบแต่บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป
<laughs>
มองเดียวอุ้ยเป็นจิ้มเลยอุ้ยฝันที่เป็นจริงครับพี่น้องนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อครับ ฝันอีหลี นั่นหูหยังอ่ะ
หอยมันออก
เออห้อยออก แม่นบ่
ออกออกออกอีหลี
ออกขัดปากเปิดป่ะนั่น
ออก
ฝันว่าได้จับกบกับสาวเจย ก็เลย เจ้าของก็ได้บ่แม่นกล่องอันนี้เนาะ บ่แม่นกล่องโทรศัพท์ลืมโทรศัพท์ เลยบ่ได้ถ่ายแต่สาวเจยถ่าย โอ้ยกบหลายครับ ฝันที่เป็นจริงเอานี่คือความฝันเด้อพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง ไปหาต่อเฮา
หลายหลาย
เนียน
ไงออกก็มีไงอยู่ก็มี
นี่ฟังพี่น้องฟังเสียงนะ
นี่มันคูนี่ อันหนึ่ง
บ่แม่น นั่น
<laughs> ตัวอีสอน
ไงอีสอนดินี่ของแท้ฟังเสียง อย่าขอแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวขติตื่น
เย้ บ่ช่วงนี้บ่คอแห้งดอกค่ะ
เนียน ปั๊บ
นั่นดิอุ้ยเห็นหน้าพอดีเลย
ปั๊บ
ตัวนี้ตัวใหญ่
นะ
นี่
เดี๋ยวเปิดดีๆกันพี่น้อง
เดี๋ยวมันอันนี้ โอ้ย เต็มเต็มเดี๋ยวก่อนเด้อมือข่อยสั่น
สวยงามเนาะ
นี่
นี่แหละครับ
กบใหญ่
เตรียมจับเลยเด้ออุ้ย หนังหยาบหนังหยาบตัวนี้โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
โอ้
ย
ย
ปาติโท
นี่
อีกแล้วโอ้ย
ใส่ไป
นี่ ความจริงก็คือความจริงแหละครับ
<laughs>
แม่น คือมัดแน่นแท
กะแกะออกดิ้ มันเป็นสองเส้นย่างตัวเนี้ยมันก็น้อย แกะออกแล้วก็ใส่เอา แต่กระดุดหายคือมื้อนั้น อุ้ยมาข่าวเดียว ฟัดไป8แต้มงานนี้คือ สิบ่ไป 10พุติ
หลาย อะไรมือไม่นะมือไม่
บ่จงดอก อยู่ไกลทางป่านนี้บ่เหลือดอก
ตัวคาถาบักตาก่อน
<laughs> เฮียอีกเบิ่ง
ยังแกงมือ เกียร์ผสมไว้
เจ้าของตัวเขี่ยมึง
เกียร์มึง
เอาอีกแล้วค่ะ
ห้อยก่อนเมืองตีล่ะห้อยอะ
อันนี้จะห้อยเล่นจะห้อยหยัง
อุ้ย ห้อยคักแต่ว่านี่โอ้นี่
โอ้ย
เว้าผิด นี่แต่สิตัวใหญ่บ่ เป็นจะได้
นั่นที่มัน มือตาคูโหลอยู่นะ
โอ้ย
เอาปากศพออกสิ นี่ สุดยอด
เอานิ่งๆได้ลูกเด้อ
จับ
จวดอีกแล้วพี่น้อง
ดี
นี่ โอ้หมานเป็นหมานเลยมื้อนี้
หมานเป็นหมานหมานแบบไม่ต้องเดิน
เนี่ย นั่ง เกาไปอย่างเดียวเลย
นั่งเอากับที่งานนี่คือสิบ่ต่ำกว่า20ดอกคือเพิ่นว่า
นี่นะ
พูนเพื่อสิสุดพุ่น เป็นแต่ว่ามันสิอยู่แต่แถวนี้เท่านั้นล่ะ เนาะ
เนี่ยหมานคู่อีกแล้วพี่น้องหมาน้คู่
มา อีกแล ว
หมานวันหมานทูเอา นี่
บังมาทางพี่
นั่นละเอาไงนี่ก่อนบ่บ่แม่นไงเดียวกันบ่
เดี๋ยวสิปิดแล้วก็เคาะให้เบิ่ง
เออ ย่านเป็นไงเดียวกันอยู่
บ่
แม่นบ่
คนละไง
ไงเดียวกันนั่นเห็นบ่
แน่
มันอั่นไว้เว้ย
มาปี <laughs> คนละว่าไงครู โอ้ย
ปิดไว้ครับปิดไว้เปิดตัวนั้น เออนั่น ยับมาบ้างครับพี่นะ โอ้ยไปหาตัวพี่น้อง
เนี่ยก็มันอยู่คู่กันเนาะ
เอาเจ้า หันมาทางพี่หันมาทางพี่ เออเห็นบ้างไงเนี่ย
เห็นบ่น่ะ
เห็น
เห็นยัง
โอ้ย
เห็นยังมันคือเหลือม
เหลื่อมที่กล่องมันกระถึกแดดเนาะก็เลี้ยวเห็นดิ
อ้าวเห็นแล้วยัง
เอาเห็นแล้ว
ฉันจะจับแล้ว
ว่าจะเอาหมาวคู่ไหนนี่หมาวเดียวีก็เอา
ด โอ้ย
เออ โอ้ย
อ๋อแล้วต้นนี้เพิ่นมาตัน
ตันไว้โอ้ย
โอ้ย คนละ
ตัวพี่น้องอีกแล้วดิ
เบิด ว่าแต่ไง
นี่
คู่เดียวกับสร้างเขาได้10เลย
<laughs> 10แล้ว โอ้
แม่นบ่10เลยแม่นบ่
10แล้วหมานมากเลยครับวันนี้
<laughs> มันตึงเลยมัน
<laughs> นี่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 พี่น้อง
นักโอดโตนนักโอดโต น
ลุยต่อครับ เนี่ยตัวละแม่
เอ๊ะตัวยังกับคนพ่อกบ
<laughs> ไงครูมันก็ต้องห่างกว่านั้นแน่แม่ขันอยู่ไกลกันน่ะจะได้กัดติดไว้
มันอยู่ใกล้กันเนาะ แล้วราคามันหันหลังใส่กัน เปลี่ยนกันหมานไปหมานมา หมานมาหมานไป <laughs> ใส่
ก่อน
เอาไว้ไปไว้ถ้ากอยน้ำเสียบ
โอ้มีห้อยแล้ว มึงห้อย
เดี๋ยวเด้อ
ห้อยหลิง
เอาคุไป
ยางไปบ้างแดดนี่นี่ นั่นละ มึงห้อยอุ้ย
จะเอ๊ะ
นี่ล้วนเลยมันนี่
นี่อุ้ยตัวใหญ่
ตัวงาม
ตัวนี้ตัวงาม
ต้ม ใหญ่อีกแล้วอุ้ยมึงเต็มๆพี่น้อง
อุ้ย
ให้มึงเต็มๆเลยตัวนี้
สุดยอดค่ะ
ใหญ่แบบบดจกตาครับพี่น้อง
เอาจับ
นี่จับ โอ้
อุ
ปาดที่อ้อก
ย
ปาดปีดบึ้ม
<laughs>
หากบมันนี่ม้วนแห้งครับมันนี่
ปะ กระไดหัว
โอ้จุด
นานนานนาน
เนี่ยหมานโอ้ย ตัวใหญ่เดือปอดใหญ่ๆเลยแล้วบาดใส่บิ๊ก
นี่ อุ้ย
โอ้ย พี่เราพอมือนั่นเนาะจังสีเนาะโอ้รั่วๆเลยไหม
มันก็สิม่วนแหล้วเนาะ
มวน
แล้วก็บ่ลงกันเนี่ยแปลกเนาะ
แม่น
โอ้ย
ทำไมล่ะโอ้ยนะ
นั่นนี่ยังเขียดไปจ่อยตัวใหญ่อยู่เด้ บ่ทันดอก ทันบ่ <laughs> อ่ะพ่อไอ้บ่
นี่
ใส่วีซ่ากังฟูด้นแล้วได้นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่า
มวนบัดพ่อกบมวน
อันบ่พอนี่เฮ้ย
ถ้าบ่พอดังเหิน อ่ะเข้าห่มก่อนพี่น้อง งานเดียวได้10 กว่าตัวนะคะนี่อยู่แจ่เดียวนี่ เบาสุวิทย์ยังเคลียร์หาอยู่ค่ะ ฟังผุนมันบ่เป็นตะเคลียร์ก็เลยบ่ขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะมันลงมาขวานอยู่ฝั่งนี้
เขาเอิ้นหอยหยัง
เขาได้หอยอีหยัง มันเป็นหอยโข่งหรือหอยปัง
หอยโขงหอยปัง เอิ้นคือกันบ่
จ้ะค่ะ นี่ได้หลายหน่วยด้วยค่ะนี่ นี่พี่น้อง หอยโข่งหรือหอยปัง
บ้านเฮาเราจะเห็นหอยเชอรี่
ปากเสมอโอ้ยกบไปแล้ว หน่วย เหลื่อมเหลื่อมเด้อค่ะเปลือกนี่ จักสิแม่นหอยโข่งหอยปัง หอยหน้ามันก็ต่างนี่ดอกเนาะ
แม่น
เอิ้นหอยโข่งบ่ เสียบเด้นี่
มันหน่อย
หนาเต็มพอดีเลย
โดนๆพอ
บ่ยากได้สิเห็นนี่ นี่เพิ่งเห็น
หลายหน่วยหาหกหน่วยอยู่
หลายๆหน่วยหาหกหน่วย
แต่หายากเนาะ
ตรงนั้นก็เป็นหอยเชอรี่
แต่หอยเชอรี่หลายโพด
หอยเชอรี่หลายโพด เห็นก็เก็บเอาไปค่ะพี่น้อง สกนิกาปล่อยหอยโข่งหรือหอยหยัง หอยปังไว้ในสระอยู่ก็ยังอยู่อยู่ กบของเฮานักโอนโตน
อึ้งตึง
ล้างมึง ว่าสิไปซ้อม อีกจักหม่องมึงจังสิอวยไปเฮือน ไปซ้อมหม่องไว้ มาแล้วล่ะค่ะมื้อนี้
หมานแห้ง10จากโต 11 โต
11 ถึง 12บุ บ่ได้นับ สุดยอดความม่านค่ะมื้อนี้ เอาลง
หมานแห้ง หมานแห้ง
ไปสิไปเปิดสวนปุ่นหรือสิไปเบิ่งหม่องใหม่
เฮ้ยคุณนะ
ทางแจ้มันสิไปจะได
ไปลองเปิดมั่งนั่นแล้วก็กลับ
ไป
ล้างกบก่อนครับบัดนี้หาหมองนั้นบ่มี เอาล้างแล้วก็ขึ้นมาเด้อ
งานเดียวกับพวก
แม่นงานเดียวก็คุ้มแล้วครับ
มานี่
วัตจิขึ้นมา โอ้ได้มองล้างดีเนาะ ยองแห่ถงขาด
โอ้โห
<laughs>
จะขาดเอาเว้ย นี่
เมืองกบกับอุ้ยหลายบัว
เหลื่อมบ่
สัตว์อยู่
สุดยอด มันนี่หมาน นี่หอย
เฮ้ย
เดี๋ยว ลงบ่ได้ล้างเลย
หลางนะ
เจ้าแห้งบ่ได้ยามันบาด
บาดมือเด้
ปากหอยอันนั้นบ่ปานใดเด้ปะนี่ตัวนี้คือมาจะได้นี่
หอยเสลี บรูโอ้หอยเน่า
โอ้หอยเรา เดี๋ยวถูกบอกก่อน
บ่ต้องรูปดอก สำนั่นแหละ
นี่ หอยที่ตามหาค่ะแม่นมีหลายเนาะพี่น้องสิเฮ็ดคลิปขัวแบบบู
แมน
แซ่บเด้นี่หอยนี่เกินหอยปังบ่หอยปากกวางหอยหยัง
แมน จักบ่ฮู้ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ
แต่มันกินได้เลยบ่ต้องเอาตาออกกันนะ
แม่น
ได้หอยไปก้อยไปต้ม จิ้มแซ่บๆได้ฮอดกบบัดนี้หมานคักในงานเดียว สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะหมานแห้งเนาะ ลงหมองเดียวคุ้มเลย
แม่นวันเสาร์ก็จักว่าสิไปทางใด
<laughs> ลองเลยลอง
ก็ล่องที่พา พาเจหน่องเพิ่นมาเนาะ
พา FC ไปลง
แมน ไปลงกันเลย
หาบ่ ย่างใกล้ไปงานอื่นบ่ได้ลง
นี่ไม้ที่ไปหากับแมนที่พาเพิ่นไปหากัน แต่ว่าบ่ได้ลง
แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงเฮามอง
ก็เลยมันสงสัยนะครับ
คาใจก็เลยกลับไปใหม่
คาใจอีกหม่องหนึงก็เลยลงกับหมานครับ
หมานแห้งเลยมื้อนี้มื้อหมานแห้งกว่าเมื่อวานเมื่อวานงานหนึ่งหาโตแต่มื้อนี้งานเดียวเป็น10กว่าตัวเลยค่ะ
เมียน
สุดๆลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบาสวีทเด้อค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วเมื่อ
สวัสดีครับ
มาเร็วก็ได้เมื่อเร็วละ